ครับ สวัสดีครับพบกับอิเล็กทรอนิกส์คนเมืองนะครับ วันนี้จะพามาดูนะครับ ประตู Access นะครับ นี่นะครับ เป็นยังไงนะครับ เป็นประตูเปิดเข้าบ้านนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับผมใช้ของ HIKVISION นะครับ คือสแกนใบหน้าได้นะครับ ตัวนี้มีกล้องนะครับ สแกนนิ้วมือได้ แล้วก็ password ได้ คีย์การ์ดได้นะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ในเรื่องของโปรแกรมเนี่ยผมเคยแนะนำไปแล้วนะครับ อยู่ในคลิปเก่านะครับ แต่วันนี้มาแนะนำการติดตั้งนะครับ การติดตั้งตัวนี้นะครับ แค่เจาะน็อตแค่สองตัวนะครับ ในนี้ต้องมีรูก่อนนะครับ ผมเจาะรูมาประมาณสี่หุนหรือหกหุนนะครับ เจาะรูออกมานะครับ แล้วก็เอาสายแลนโผล่ออกมานะครับ มาดูด้านในนะครับ ด้านในตัวนี้ครับ ก็เป็นบล็อก เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นบล็อกสองคูณสี่นะครับ โดยโดยผมเดินท่อเนี่ยขึ้นมาไปข้างบนนะครับ ขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับเนี่ยด้านบนนู้นก็จะเป็นพวกอะแดปเตอร์สิบสองโวลต์นะครับ ส่วนบนนี้นะครับ บนนี้ก็จะเป็นกรไฟฟ้านะครับ วิ่งจากนี้มาตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แนวนะครับ แนวท่อนะครับ จากตัวนี้มาหาตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินท่อจากข้างล่างลงมานะครับ ลงมาลงมา มาตรงนี้นะครับ อันเราก็กรีด บล็อกไว้นะครับ เป็นแนวตั้งนะครับ แล้วก็สายทุกอย่างเราก็จะจ้ำในนี่นะครับ นี่นะครับ เราก็จะวิ่งขึ้นไปด้านบนนะครับ เรามาดูกัน จ้ำสายนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมี drawing ให้นะครับ ในแต่ละแบบนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะอัพ drawing ไว้ ใต้ คอมเมนต์นะครับ ว่าต่อยังไงนะครับ แต่หลักการต่อนะครับ ต่อง่ายๆแบบนี้นะครับ ในการติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำเบื้องต้นให้นะครับ ให้ดูเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้ก็คือจะมีไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ อ่า ผมเล่าให้ฟังนะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์จากอะแดปเตอร์นะครับ ด้านบนนะครับ แล้วก็จ่ายลงมาหาตัวนี้นะครับ ตัวนี้ต้องใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ เลี้ยงให้มันนะครับ ออกหนึ่งเส้นนะครับ ออกหนึ่งเส้น ไปเข้าไอตัว ไอ ตัวนี้นะครับ เข้าตัวนี้เพื่อสั่งเปิดประตูนะครับ แต่เราจะฝังรีโมทอีกที่หนึ่งนะครับ ไว้ ไว้อีกห้องหนึ่งนะครับ เราเปิดได้สองที่นะครับ อีกห้องหนึ่งก็เป็นรีโมทแบบ กดก็ได้นะครับ แล้วก็จ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ไปด้วยนะครับ นี่นะครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่าจะมีไฟ อยู่ สองชุดนะครับ แต่เราจะใช้ชุดเดียวนะครับ ในแบบมันมีสองชุดนะครับ ส่วนเซ็นเซอร์ด้านบนนะครับ มีสีดำสีแดงเป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ เลี้ยงกรไฟฟ้าด้านบนเห็นไหมครับ กรไฟฟ้าด้านบนตัวนี้นะครับ มีไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ โดยเราจะแช่บวกไว้นะครับ นี่นะครับ ดูจากแบบ เราแช่บวกไว้สีแดงนะครับ ส่วน สายสีดำนะครับ เราก็ปิดต่อเข้า เอ็น ซี นะครับ นี่นะฮะ เอ็น ซี ก็คือสีม่วงขาวนะครับ นี่นะ เอ็น ซี ของเครื่องนะครับ หลังเครื่องมันจะมีสายออกมาแบบนี้นะครับ แล้วไอ้ common เราก็ต่อลง ต่อลง ground นะครับศูนย์โวลต์นะครับ ส่วนเซนนะครับ เซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์นี้ผมให้เป็นสีขาวนะครับ สีขาวเซนเซอร์นะครับ ในนี้มันบอกว่าให้เข้าสีเหลืองเทานะครับเหลืองเขียวนะครับ เหลืองเขียวเป็นเซนเซอร์นะครับ นี่นะเซนเซอร์เหลืองเขียวนะครับ ผมผมก็ต่อเหลืองเขียวนะครับ เข้ากับสายสีขาวนะครับ นี่ครับพามาดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้สายสีขาวนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นกาวนะครับ นี่นี่เป็นกาว อันนี้เป็นเซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์ก็ลงมาต่อหาตัวนี้นะครับ เหลืองเหลืองเขียวนะครับ ส่วนไอสวิตช์ external button ตัวนี้นะครับ เป็นสีเหลืองเทานะครับ เหลืองเทาไปเข้าสายสีเขียวของตัวนี้ ตัวนี้ออกมาเป็นเขียวนะครับ ออกมาเป็นเขียว ต่อง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วเวลาถ้ามันเจอนะครับ มันเจอกรมันตรงนี้นะครับ มันก็จะลั่นแป๊กนะครับ สวิตช์นี้ก็จะ on นะครับ แต่ถ้าเรากดปุ่ม exit คือปุ่มนี้ นี่ ไฟมันจะดับนะครับ เห็นไหมครับ ไฟดับอยู่ สามสี่ วิ เพื่อให้เราเปิดประตูสลักนี้ก็จะหดไปนะครับ แต่ถ้าเราเอากรมามาล่อมัน อันนี้อันนี้คือกรฝั่งนี้นะครับ ถ้าเรามาล่อมันแบบนี้นะครับ สวิตช์เนี้ยจะติดนี่ มันจะเขียว มันก็จะล็อกนะครับ ถ้าเรากดปุ่มด้านล่างนะครับอ่าโทษนะครับ นี่มันจะหุบออกไปแล้วเราก็เปิดได้แล้วครับเนี่ยเนี่ยเราก็เปิดได้ ไฟมามาจากตัวนี้นะครับ แต่ผมจะจ่ายไฟไปที่ไปไปอีกห้องหนึ่งนะครับ เส้นเนี้ยผมจะจ่ายไฟไปอีกห้องหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเป็น backup นะครับ ตัวนี้ใช้แลนนะครับสายแลนในนี้วิ่งแลนเข้าระบบเซตผ่าน Wi-Fi นะครับ จบแค่นี้นะครับคร่าวๆนะครับ ในการต่อนะครับ มีผมมี drawing นะครับ เนี่ยอันนี้ drawing มันนะครับ ในการต่อ สีต่างๆก็อยู่ประมาณนี้นะครับโอเคครับผม สวัสดีครับ